สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูความสามารถในการเล่นของเจ้าเชเช่ดูนะคะ ซนเหมือนกันนะคะเนี่ย ดูกัดหางแม่ เดี๋ยวอาจจะโดนแม่ดุได้นะคะ ดูซิว่าจะโดนดุไหม ไปไหนต่อคะ โอ้ยเล่นของเล่น ไปไหนล่ะคะ จ๊ะเอ๋ เชเช่ อยู่ไหนลูกมา ออกมาแล้ว เมียวเมียว อยู่ไหนคะ ออกมาหน่อยแล้ว เมียวเมียวเมียว จ๊ะเอ๋ ไปไหนแล้ว ออกมาหน่อยสิ นั่นแน่ ทำอะไรอยู่เอ่ย ทำอะไรอยู่จ๊ะ จะนอนแล้วเหรอ สวัสดีเพื่อนๆก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกับเชเช่ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ